สวัสดีครับ
สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับผมเนื่องด้วยแบบเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
กลุ่มเรารัก NP ครบรอบ3ปีพอดี
3 ปีแล้
3ปีแล้วนะครับ
วโคตรไวอะไวมากเลยอะ
เนาะเพิ่งเหมือนกับว่าผ่านมาไม่นานนี้เนาะ
ใช่
พวกเราสองคนก็เลยอยากจะมาขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ครอบครัวของเราทุกๆคนเลยนะครับแอดมินบ้านเรารัก NP ทุกๆคนนะครับ
ใช่
มียอดตั้งเกือบ 2,000 คนแล้วนะ 1,900 คนนะกว่าคนต้องขอบคุณพี่สาวตันนะครับพี่ปู
โอ้ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
พี่หมวยนะครับที่เป็นคนดูแลแล้วก็คอย support พวกเราแล้วก็ทำเพจนี้ขึ้นมาให้พวกเรานะครับผ่
ใช
มรวมไปถึงเพจอื่นๆด้วยหลายๆเพจเลย
คือจริงๆแอดมินเรามีหลายคนมากเพราะว่าแต่ละเพจแต่ละเพจก็จะแบบว่าเป็นแอดมินคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ อืม
ขอบพระคุณเพจโนปุยน้องนุสุธิรักคู่ขวัญฟินตลอดกาลด้วย มีผู้ติดตาม 2,000 กว่าคนแล้วนะคะ
ใช่ครับผม แล้วก็
เพจคู่บ้าน NP นะคะ
แล้วก็ตาม YouTube ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคนที่ช่วยกันแชร์ผลงานพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่วันช่องแม่วันพี่มดดี้มดแซบ
ค่ะ ใช่ใช่
กุ๊กกุ๊กน้องฝันน้องดาว
ใช่ ใช่
พี่ดาวด้วยแล้วก็พี่ลม
พี่ลมพี่แก้มทีมนะคะแล้วก็อีกเยอะเลยขอบคุณพี่สมพรด้วย
พี่กำทิพย์
เพราะว่าเป็นคนดูแลเพจคู่บ้าน
อืม
NP นะคะ
ขอบคุณนะครับพี่สมพรด้วยนะครับผม
พี่สมพรแล้วก็ทีมงานนะคะ
ก็ทางช่อง IG ไม่ว่าจะเป็น IG
ใช่ TikTok ก็มี
TikTok ครับผมขอบคุณนะครับที่ช่วยโพสต์แล้วก็ช่วยเม้นช่วยแชร์ผลงานของพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญรางวัลน้ำใจ ต้องขอขอบพระคุณรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์
ขอบพระคุณทุกๆคนเลยในครอบครัวของเรานะคะ
ทุกครั้งที่เราได้แสดง
ทุกคนเลยจริงๆ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบไม่ทิ้งหนูสองคนน่ะ แล้วก็แบบ
ครับ
ส่งกำลังใจมอบกำลังใจให้หนูสองคนตลอดไม่ว่าเราสองคนจะทำอะไรก็ตาม ก็จะเป็นกำลังใจให้พวกหนูมาเสมอก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ แล้วก็อยากให้รักพวกเราแบบนี้นะครับไปนานๆรักพวกเราแบบนี้ตลอดไปแล้วเราก็จะสร้างผลงานแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
น้องที่น่ารักเป็นลูกที่น่ารักเป็นพี่ที่น่ารักให้กับ่
ใช
ทุกๆคนตลอดไปนะครับผม
คิดถึงหน้าเวทีลิเกมากๆขอบพระคุณหน้าเวทีลิเกด้วยที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกัน ได้มาชื่นชอบคู่
อืม
NP นะคะ แล้วก็เราก็อยากแสดงแล้วล่ะเนาะ
อืม
อยากแสดงมากๆเลย ขอบคุณที่ชอบเกี้ยวของหนูสองคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เราก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบว่า วันหนึ่งจะมีคนที่แบบว่า คนเป็นกลุ่มขนาดนี้ที่แบบว่าชอบหนูสองคนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ชอบการแสดงชอบอะไรเงี้ย ขอบพระคุณมากๆเลย เราก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้ว เราเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ อยู่ข้างๆกันเนาะส่งกำลังใจให้หนูสองคนเสมอนะคะ
ครับผมรักนะครับ สนับสนุนพวกเราแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ ไว้เจอกันหน้าโรงลิเกนะคะ อยากจะเจอทุกๆคนเลยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่แสดงเราก็เจอกันทางไลฟ์สดไปก่อนนะคะ ยังไงก็รอติดตามหนูสองคนด้วยนะ บ๊ายบาย